ตัวเลข
รายได้ของปีที่ผ่านมานะคะของเราก็ทะลุ สองพัน กว่าล้านตามตามเป้าที่เราตั้งหมายนะคะแล้วก็ ในสถานการณ์โควิดที่ลดลงแล้วตอนนี้เราก็มองว่ารายได้ normalize ของเราเนี่ยเราก็ได้ทำได้ดีเกินเป้าแล้วก็เติบโตมากกว่าสอง digit นะคะที่ผ่านมานะคะแล้วก็เออสำหรับปีหน้าการเติบโตในหลักๆก็จะมาจากการที่เพิ่ม บี ยู เพิ่ม Service Offering ใหม่ๆนะคะรวมถึงการ Cost Control ด้วยแล้วก็การเพิ่มจำนวนหัวประกันสังคมของเราเนี่ยก็ช่วยให้รายได้ทำประกันสังคมแล้วก็ Margin ของเราเนี่ยสามารถโตได้ตามเป้าต่อไปนะคะถึงแม้ไม่มีโควิดแล้วเราก็ยังจะมีการระบาดของโรค seasonal ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส วี ในเด็กหรือว่าโรคไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้อัตราครองเตียงของเราหรือว่าการใช้ห้อง โอ พี ดี ของเราเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าหมายค่ะก็ทางทางฝ่ายบริหารเองนะคะก็มั่นใจว่าด้วยศักยภาพทางการแพทย์ตอนนี้แล้วก็แผนในการขยายในอนาคตไม่ว่าจะเป็นทางโรคมะเร็งโรคทางนรีเวชการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเพิ่มการเติบโตในทั้งรายได้แล้วก็ bottom line ใน margin ให้ให้ได้ดีขึ้นรวมถึงว่าการที่เราไปเปิดตลาดต่างประเทศใหม่ๆ ซี แอล เอ็ม วี เอยหรือว่าอาหรับเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้ margin ของโรงพยาบาลตรงนี้ maintain ได้เหมือนเดิม
ครับครับตอนนี้นะฮะเราเป็นรักษาทางหลอดเลือดเรื่องมะเร็งหรือคีโมนะครับเพื่อรองรับ อีกไม่นานเนี่ยประมาณปีหกแปดเนี่ยเราก็จะมีรังสีรักษาครบวงจรของเรื่องมะเร็งอย่างเต็มที่เพราะนั้นเองเนี่ยในส่วนของไฮฟูที่เรียนให้ทราบในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ ตัวนี้นะครับเป็นการเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเป็นตัวตัวแรกในขณะนี้เลยของประเทศไทยที่เรามีเป็นการผ่าตัดโดยไม่ต้องเปิดหน้าท้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย non invasive surgery นะครับ เราก็ถือว่าเทคโนโลยีอันนี้จะมาเซิร์ฟในส่วนที่ผู้ป่วยที่ต้องการเก็บรักษามดลูกไว้เพื่อการมีบุตรในอนาคตอันนี้เป็น choice นะครับแต่ก่อนเนี่ยจะต้องมีแต่การผ่าตัดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่นะครับซึ่งอาจจะมีตัวเนื้องอกนะครับซึ่งไม่ใช่มะเร็ง ท่านอาจจะต้องมี choice ในทางที่ดีกว่าก็คือการเก็บนะฮะตัวมดลูกเหล่านี้หรือรังไข่เหล่านี้เอาไว้เพื่อการมีบุตรในอนาคตได้และที่ผ่านมานะครับผมเชื่อมั่นว่าในส่วนการเพิ่มศักยภาพในเชิงลึกของเราเนี่ยยังคิดว่านอกจากเครื่องมือเครื่องไม้เหล่านี้แล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เราก็จำเป็นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยขณะนี้เราก็ได้ทาบทามแพทย์หลายสาขานะครับเข้ามาร่วมทีมกับเรานะครับอย่างที่เห็นกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมใหม่ๆก็ดีไม่ว่าทั้งบุคคลนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าการเพิ่มตัวศักยภาพในการ connect network ต่างๆเราก็เพิ่มขีดความสามารถในตัวนี้ไปด้วยในตัวครับ เรากำลังดำเนินการกันอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวถึงเวลานะครับเดี๋ยวผมจะ เชื่อว่าจะทำให้นักลงทุนอื่นๆได้มั่นใจใน PHG ในอนาคตกับเราอันใกล้นี้แหละครับ
ค่ะก็ก็กำไรอะนะคะเราก็มองว่ายังไงเราก็น่าจะทะลุเลขสองร้อยห้าสิบนะคะสำหรับปีหน้าเพราะว่าในเรื่องการเติบโตที่บอกว่าเราเน้นโรคผู้สูงอายุโรคนรีเวชซึ่งเป็นโรคที่ margin ค่อนข้างสูงรวมถึงการมี บี ยู ใหม่ๆ segment ใหม่ๆต่างชาติเนี่ยก็จะทำให้กำไรของเราเนี่ยเติบโตได้สอง digit เหมือนเดิม